โอเคเข้ามาทุกคนนะโอ้
ไม่รู้มีส่วนเข้า
โอ้
ตกใจ
มาแล้วมา
ยผมเป็นคน
หมด
แล้วมาแล้ว
สุดท้าย
มาพวกเราไปส่ง quest กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวฉันจะกลับไปล้างแค้นแน่ไอ้หลาม
นู่นฝั่งนู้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 นนู้น
กลับมาแล้วหวังว่าท่านอาจารย์โดโจเนี่ยจะให้เราผ่านการทดสอบนะ
เรียบร้อย
ให้ผ่านเถอะ
ไม่ขอดูซิพวกนายทำไปถึงไหนโอ
โอ้วิ่งตั้งหลายรอบ้
รับไปเลย 100% แล้ว
เย
เย
เย้
้
้
ได้เข็มขัดมาแล้วครับผมนี
สีเขีย่ว
เย
เข็มขัดก็จะอยู่ในหมวดของ
้
item ของเรานะจ๊ะเป็นเข็มขัดสีเขียว
ใส่ได้ไหม
ถ้ากับว่าเราได้มาทั้งหมด4เข็มขัดแล้วนะต่อไป quest ต่อไปครับผม
ดูดิ ผมใส่ได้ด้วย
เฮ้ยคุณคือคาราเต้สายเขียวสินะ
ผมจะเป็นสีฟ้า
ต่อไปเราจะเอาเข็มขัดสีฟ้านะคะทุกคนซึ่งเข็มขัดสีฟ้าเนี่ยมันทำไม่ยากเลยซึ่ง quest ต่อไปเขาบอกให้เราเนี่ยโฟกัสที่ใจเกเรนะ
เฮ้ย
ใจเก
น่าจะเซเคเรหรือเปล่าไซเคอีเร
เออ
มาฉัน drop ผลสปริงพี่โม่นายผลอะไรอ่ะ
อ้าว
ผลเพชรหรือเปล่า
ผลน้ำแข็งปะเนี่ย
ผลเพชรนะของผมเป็นผลเดียวกับจุ๊บแจงเลยผม
นี่ผลอะไร
ไม่รู้อ่ะมันเปลี่ยนรูปร่างใหม่ไงงั้นฉันวางก่อนเอ๊บ
สายฟ้า
อ่ะหยิบได้เลย เขาบอกว่านอกจากเราเนี่ยจะได้เป็นแบบว่า คนที่เก่งกาจเรื่องของการต่อสู้แล้วเราต้องมีน้ำใจแบ่งปันผลปีศาจให้เพื่อนๆด้วย
โอ้
นี่คือท่านอาจารย์โดโจสอนพวกเราไว้นะ
งั้นเรากลับไปเลยยัง
เสร็จแล้วเหรอแค่เนี้ยนะ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
น่าจะเสร็จแล้วมั้งลองกลับไฮด้าดู
โอเค ฉันอีกแล้วสินะ
เปิดวาร์ป
ใช่
ขอฉัน ส่ง quest หน่อยทำไมฉันช้ากว่าชาวบ้านไอ้มังกรฉันได้ปีกเล็กมาก อาจารย์ครับมาแล้วครับผมไหนขอดูซิว่านายมีน้ำใจขนาดไหน โอ้มีน้ำใจแบบ100%สมควรได้ใจเกเรนะ
อ่า
ฉันได้เข็มขัดใจเกเรแล้ว
เข็มขัดไซเกเร
เรียบร้อย
แล้วก็ quest สุดท้ายในวันนี้นะทุกคนจะเป็นสีม่วงครับผม ซึ่งสีม่วงเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปล่าฮันโตะนะถ้าจำไม่ผิดไอฮันโตะนี่มันก็เป็นแค่ตัวธรรมดาธรรมดาปะ
อืม
ไอที่เป็นทหารกีกีอะ
สักตัวหนึ่งนึกว่าพันตู่พันตู่ที่เป็นผีอินโดนะ
ใช่
ไม่ใช่ดิฮันโตะไปเดี๋ยวเราไปตามหาฮันโตะกันดีกว่า
อ๋อ
เราจะเปิดวาร์ปมาที่ซีแคสโตนะครับซึ่งพี่ไม้บอกว่ามันเป็นบอสตัวง่ายมากๆเลยใช่ไหมพี่ไม้ ช่วยบอกฉันทีว่าง่าย
มันเป็นบอส elite ง่ายๆครับผม
ใช่ไหมง่าย
ครับ
ใช่ครับ
ง่ายจริงใช่ไหม
ง่ายนะ
โอ้ยโจรสลัดบุก
เฮ้ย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 พอเรามาถึงซีแคสโตแล้วอยู่ดีๆมีโจรสลัดบุกเฉยเลยมาฮะเมื่อพวกเรามาที่เกาะซีแคสโตกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกับน้องแมวนะแต่ตอนนี้เกิดเหตุประหลาดมีโจรสลัดบุก
ฮะ
นี่
โอ้ย
พลังมังกรของฉันเนี่ยต้องบอกเลยว่าฉันสามารถ ยิงแบบ damage เป็นวงกว้างม
โอ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้โห
าก
อ๋อ
นี่ฮะเป็นไงฮะ สุดยอดไหมครับมันมาอีกแล้วมันมาอีก
เอ้ยมีผลน้ำแข็งด้วยมาสลัดบุก
อย่าให้ฉันต้องใช้ท่าไม้ตายกรงเล็บมังกรฟ้า S S ไม่เห็นโดนเลยไม่เห็นโดนเลยแหมขอโทษทีพี่ไม่ได้เล่นนานนะครับผม
มังกรแดงได้ไหม
มีอีกฝั่งนี้ฝั่งนี้
ข้างหลังมีอีกตัวนี่
หมดยัง
ไถมันแล้วก็งัดหน้า งัดหน้าไม่พอครับยิงกระจายเสร็จแล้วขอซ้ำเอ้ยมันเอาน้ำแข็งมา
ไม่นะ
ซ้ำด้วยระเบิด
เรียบร้อย
หมดยังหมดยังหมดยังยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ไม่นะ ยังยังยัง
โอ้ย
S S S เย้
เอ้ย ได้ 100 บาท
เราสามารถเอาชนะโจรสลัดกระจอก
อุ้ยได้เงินม่วงด้วยอ่ะ
ได้ ได้เงินม่วงนะ
เงินม่วงนิดนึง
ได้เงินม่วง100โอเคเราจะมาคุยกับน้องแมวตัวนี้นะคะซึ่งน้องแมวตัวนี้เนี่ยเป็นนักฆ่า
โอ้ก็ยังดีกว่าไม่ได้
elite เราจะต้องมาโจมตีเขาเรียกว่าเป็นบอส elite นั่นเองแม่กำลังหางานยากอยู่ใช่หรือไม่ จัดไป นี่นะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเออร์เบิร์นนะเขาลอบเล่นอยู่แถวแถวพื้นที่แถว floating turtles นะช่วยจับเขามาให้ฉันทีสิ
โอ้
โอ้ได้ดิครับแมวเหมียว ซึ่งการเอาชนะเออร์เบิร์นนะคะจะได้รับ EXP ถึง60 ล้านโอ้โห
โอ้
ไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่เกาะเต่ากันเลย
บินเลยไหม
อะไรอะไรก็ก่อเตา
ฉันจะต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าฉันคือเผ่ามังกรที่ถูกต้อง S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  มาเรามาถึงเรียบร้อยแล้วและบอสตัวที่ว่าเนี่ยมันคือไอ้ลูกกระจอกตัวนี้เหรอเออร์เบิร์นนะฮะ
นายน่าใจนะน่านายจะสู้คน
กระจอกจริงเหรอ
เฮ้ยนี่นายฉันเนี่ยไม่กระจอกนะเฟลยโอ้ยแต่งตัวแบบนี้ใส่แว่นดำคิดว่าเท่อะพี่
เดียวนะ
หาฟู มาจัดการพวกนายไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ต้นโอเค
นั่น
ณตอนนี้ฉันสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้แล้วว้า
โอ
ไหนแปลงสิ้อ๋ออะไรวะ
โอ้ ย
โอ้ยไส้เดือน
อลัง
โอ
บิน
จังเลยอ่ะ
้เอาตรงนั้นมองยากกว่าเดิม
ใช่เพราะมันบอสมันตัวเล็กอ่ะ
เป็นมังกรก็มีท่ามีทางกันหน่อย
โอ้โหเท่จัด
ไอ้บอสมันอยู่ไหนเนี่ยฉันหาบอสไม่เจอ
มันอยู่ที่หางนาย
ตรงต้นไม้ตรง
อ๋อฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
มันอยู่ที่หาง
ต้นไม้ตรง
ตัวใหญ่กว่ามันตั้งเยอะ
เออตรงต้นไม้นะ
โอ๊ยอะไร
โอ้ย
จัดการด้วยพลัง
เนี่ย
บอสกันไปไหนเนี่ย
ปุ
อยู่นั่นเล้ย
ง
เอาบอสโอ้ยบอสอยู่กลางอากาศยังเลื่อนไปนิดรถไปนิดเดียว
ตายยังตายยัง ไม่เห็นรถเลยนะเลือดฉันนะแล้วแกมาอยู่อะไรข้างล่างเนี่ยจริงๆไอ้บอสตัวนี้มันอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอฉันว่า
โอ๊ยมันตีฉัน
ตกลงมามันตกลงมา
โอ้โหมันตกอะไรขนาดนั้น
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหระเบิดระเบิดเถิดเทิง เป็นไงบ้างรู้สึกหรือยังรู้สึกถึงความอลังการงานสร้างแล้วมังกรฉันหมุนเกลียวได้ด้วย
หมุนไปไหน
เอาจริงนะ เหมือนประทัดอ่ะ
พื้นที่มันค่อนข้างเล็กอ่ะฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะฆ่าเป็นไงแล้วตอนนี้ฉันลากคนมาฉันลากฟิชแมนกับตันมาเต็มเลยน่ะ
เสียงดังแต่ไม่มี damage อ่ะ
ก็มันมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว
เอ้
สู้ต่อสู้ต่อ
ย
นายมายิงฉันทำไมนายมายิงฉันทำไม
นี่ไงฉันกำลังจัดการอยู่ไอตัวนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ซี
อยู่
ข้างหลัง
แมน
ข้างหลัง
ข้างหลังข้าง
กัปตัน
อันนี้มันกี้อันนี้
หลังมันอยู่
โอ้โห
มันกี้ในฉาก
มังกรตาถั่วดีกว่า
โถ่ ย
โอ้ย
ฉันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
โอ้
มันลอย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 
เฮ้ยแต่ว่าท่ามังกรนี่อลังการเหมือนกันนะ
ตรงนี้
ฉันอยู่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอาดิฉันกลับร่างเป็นร่าง
อยู่นี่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 
โอ้ย
เดิมแล้วมา ฉันไม่อยากให้พวกนายต้องแปดเปื้อนเดี๋ยวฉันจัดการมันเอง
นี่มันอยู่นี่
ย่า
เอาเลยเอาเลย
ไม่เป็นไรเท่านี้ไม่พนามือฉันหรอก โอ้ยจริงๆว่าท่ามันนี่อลังการมากนะแต่ว่าฉัน
เออมันหาฉันอีกแล้ว
อีก
ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ฉันชาร์จแล้วปุ้ม
นิดเดียวอีกนิดเดียวจะตายแล้ว
ตายแล้ว
ไปกับฉัน
ยัง
ตรงนี
โอ้โห
โอ้โหเรียบ
้
โอ้โห
ร้อย
อ๋อ
ตากำแพง
สุดยอดครับ
ดีนะ นายฆ่าได้ถ้าถึงมือฉันแล้วก็นะ
ทำไมครับ อุ้ย
อืม
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ถึงมือฉัน
มังกรคนละแบบ
เฮ้ยพี่ไม้นายเป็นมังกรแบบ
อะไรเหรอ
Eastern หรอนี่มันแม่มังก
ใช่วัก
Western Western
ร
Western Western
อ๋อ
วัก
เฮ้ยสุดยอดอะ เฮ้ย
มังกรตะวันตก
แต่ฉันอยากรู้จังเลยอะว่า ท่าของพี่ไม้แต่ละท่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่าท่าของพวกเราสองคนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
เอออยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
คล้ายๆกันอยู่นะ
มาให้กันเดี๋ยวเราไปรวมกันที่จุดบ้านสับปะรดนะฉันอยู่ที่บ้านสับปะรด
บ้านสับปะรดเหรอ
อะ
อ่ะ
ในเกาะเต่าเนี่ยเหรอ
ไกลจังเลยอ่ะ
ใช่มันมีบ้านที่คล้ายๆสับปะรดอยู่อ่ะบ้านส้มมั้งบ้านส้ม
ทางนี้ทางนี้ปะ
เอ๊ปะชึง ซึ่งท่าของพวกเราสองคนนะคือเป็นมังกรเหมือนกันอาจจะต่างกันที่รูปร่างนะทุกคนแล้วก็ท่าแรกของมังกรเนี่ยก็จะเป็นท่า Heat Wave Cannon แบบนี้
ปืนใหญ่ขึ้นความร้อนเหรอ
เหมือนกันแหละครับเพื่อน
ขึ้นเอาหันหน้าเข้าหากันแล้วปล่อย โอ
โอ้
้
ถ้าเหมือนกันนี้
มีน้องบอกว่าอ๋อไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เหมือนกันเลย ดำไปหมด
จริงดูไม่รู้เรื่องเลยเห็นแบบควันไฟระเบิด
ต้องซูมออกไปไกล
ใช่และท่าที่สองของฉันเนี่ยมันจะเป็นท่าชาร์จเหมือนกันแต่ว่าท่านี้มันจะงัดคนเข้าไปนะคะผมถ้ามีแบบ
เหมือนกันเลยเพื่อน
monster มันจะงัดไปพร้อมกันด้วยเลยอย่างนี้
ใช่มันจะระเบิด
ๆอ่
เลย
เหมือนกันนะเหมือนกันนี่เหมือน
า
แล้วก็
กัน
ขอแค่พุ่งให้โดน
ท่าที่สามนะฮะ คือท่ายิงเปลวแบบนี้เหมือนเป็นยิงเปลวไฟแบบเป็นสะเก็ดดาวแบบนี้ฉันชอบมาก
เอาเหมือนกันเลยเพื่อนเหมือนกัน
เหมือนกัน
เลยนะ มันดูแบบโอเวอร์มากแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังเก็บเกรด
อ่า
fury ไม่เต็มนะทุกคนเราจะเป็นอีโวเป็นตัวใหญ่ขึ้นประมาณนี้
เฮ้ยใช่เหรอ
ดูดิแล้วดูตัวฉันมีความแบบเท่มีความแบบอ๋อฉันคือร่างมังกรเอ้ยสุดเท่
โอ้ เฮ้ย มังกรในตำนาน
เออ
เลยแล้วก็นี่ก็คือท่าบินนะคะเป็นท่า F ค้างนะ
มันจะเหมือนกันส่วนรูปร่างเนี่ยรู้สึกว่าผมมีความรู้สึกมันแตกต่างอะไรบางอย่างนิดนึงแปลงร่าง
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บ fury ให้ครบแล้วเดี๋ยวมาดูรูปร่างกันต่อ
ดีข้างล่างละกัน
โอ้ย
งั้นไหนๆเนี่ยเราก็มีมังกรแบบตะวันตกมาแล้วฉันคิดว่าเราสองคนมันควรมาประชันกันหน่อยไหมฮะ
อะไรฉันเท่กว่าอยู่แล้วเพื่อน
เหล่ามังกรฟ้า ฉันไม่ยอมเลยนะฉันต้อง
มังกรฟ้าเลยเหรอ
ตัดสินกันเหรอ
เป็นเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นเผ่ามังกรแบบมินิย่อมๆแล้วอาจารย์โดโจได้ยอมรับในตัวฉันแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาประชันกันเราจะไปหาจุดเดี๋ยวฉันขอไปเก็บฟูรี่แป๊บ
นี่ยอม
นี่ไง
อู้
สุดเท่
โอ้โห
นี่ฮะฉันชอบนะฉันชอบมังกรตัวนี้มากกว่ามังกรพี่ไม้อะมังกรพี่ไม้มันดูล้ำสมัยเกินไป อันนี้ดูเหมือนไคโด
นายเปิดฮาคิได้ไหมเปิดฮาคิได้
ฮิตบ็อกอย่างเยอะ
เออว่ะ
ไหมเปิดตัวเจฮาคิเป็นไงมั่ง
ลองดูดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมี
อ๋อมันใส่
เปิด
อุ้ย
เกราะ
ฮาคิ มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ไหนพี่ไม้ลองแปลงร่างดีว่าตัวของนายใหญ่กว่าตัวของฉันไหมหรือว่ามันเราขนาดเท่ากัน
โอ้
โอ้ยแต่เอาตรงๆนะฉันว่าตัวพี่ไม้อะดูโจมตีง่ายกว่าตัวฉันนะว่าปะ
อันนี้ฉันยังไม่เปิดฮาคีนะฉันเปิดฮาคีก่อน
เฮ้ยใส่โกอย่างเท่
มีกรอบมีกรอบ
อุ้ย
เท่จัด
อุ้ยเท่จริงอะสุดยอด
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ฉันสังเกตเห็นว่ามันแตกต่างเลยก็คือตัวนายอ่ะจะลอยตลอดเวลาส่วนฉันอ่ะต้องกดบินเอง
อ๋อแต่ว่าด้วยความที่มันลอยอ่ะมันจะค่อนข้างแบบ ควบคุมได้ยากนะฉันว่า
พริ้วไงพริ้วเกิน
อันนี้คือนายเลื้อยเองป่ะเลี้ยวเองไหม
ไม่ฉันกดเลี้ยวเออฉันกดเลี้ยวเองแต่ว่ามันจะขดๆนิดนึง
แล้วถ้าหน้าชนพื้นอ่ะหน้าชนพื้นมันจะเลี้ยวให้ป่ะ
อ๋อเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
โอ
เนี่ยฉันเหมือน
นี่ไงชนต้นไม้
้
เหมือนอะไรรู้ป่ะ
มันยังเลี้ยวให้เลย
เหมือนอะไรรู้ป่ะเกมงู
บรึ้ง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 
เออเหมือนเลย
เฮ้ยไหนๆมันก็อย่างนี้แล้วมาดูท่าหนึ่งกันดีกว่าท่าหนึ่งของพี่ไม้เป็นไงครับ
ถ้าหนึ่งก็ยิงตอร์ปิโดแหละครับผมถ้ามัน
โอ้ย
เฮ้ยแต่ยิงแบบเป็นเส้นๆเนาะ อ๋อฉันก็ยิงเป็นเส้นๆเหมือนกัน
โอ
โอ้เห้มือนกันเลย
อ๋อถ้าเกิดว่าลอดท่าเราเหมือนกันอาจจะเปลี่ยนกันที่รูปร่าง
นี่อะไรวะน่ะท่าอะไรน่ะ
อันนี้คือท่าสองครับถ้ากดค้างเนี่ยมันจะเหมือนเป็นกลมๆวงๆควงๆขึ้นมา
อ๋อนายควงใช่ไหมแต่ฉันไม่มีควงอ่ะ ฉันจะใช้ท่าเล็บอะไรอย่างงี้
โอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้ยแตกต่างแตกต่าง
โคตรเท่อะ
ท่าไม่เหมือนกัน
เออ
ใช่
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ส่วนท่าสามเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบว่า อุกกาบาตลงมาตุ๊ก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 แบบนี้แล้วก็ระเบิดนะคะ
อันนี้น่าจะเหมือนกันนะผมมัน
อ๋อคือปล่อยปล่อยรัวๆปิ้ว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 ก่อนแล้วลูกใหญ่ปิด
ใช
ดูท่าสาวทำไมดิ่ยิงอะไร
ท้าย
อุ้ยแต่ของพี่ไม้ดูแบบ
น่ะ
ดูดิคล้ายๆกันแต่คือเขาจะมาเป็นกลมๆเนาะของพี่ไม้อ่ะ
อ่า
ได้
ใช่แล้วก็ท่าสุดท้ายนะคะจะเป็นท่า F ท่า F ของฉันเป็น
ควง
ควงหนีควงหนี
กลัว
ควงไปไหน
ควงเป็นอะไรเนี่ย
ควงไปไหน
ควงหนีควงหนี
ครัวมันเครื่องเล่นจริง
เหมือนจะเป็นการพุ่งมั้งเดี๋ยวดูก่อน
ควงเหมือนกันแต่เป็นควงแบบควงระยะแบบตรงๆใช่ไหมพุ่งตรง ของฉันยังบิดเกลียวได้นิดหน่อยเอ้ยก็ถือว่าเจ๋งเหมือนกันเทปะล่ะเทปะล่ะ
อ๋อ
ประเทศคนละแบบอยู่นะ
เท่จริง
เอ้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรายังมีอีกอย่างหนึ่งนะที่ฉันอยากจะโชว์มากเลย ทุกคนรู้ไหมว่าฉันเนี่ยไม่ได้มีแค่ผลมังกรเท่านั้นนะตอน
อะไรอ่ะ
หมดเลย
นี้เนี่ยมันมีผลอัปเดตขึ้นมาใหม่นะนั่นคือผลเยติครับผมราคา 3,000 โรบัคซึ่งผลนี้เนี่ย
เฮ้ย
ใครไม่มีก็เชยอ่ะใช่ปะ
ผมไม่มีอ่ะ
ไม่มีขอไม่มีละกัน
ไม่มีตังค์อ่ะ
ก็ไม่มี
ถ้าสงสาร
งั้นฉันขอแปลงร่างจากความร้อนเป็นความเย็นละกัน และก็ถึงเวลาแปลงร่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ
เยต
เฮ้ย
โอ้ย
ิ
้
ดูท่า
เฮ้ยเท่นะ
ดูหน้าตาของมันอย่างเท่อะเอ้ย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 แล้วฟิตแมนฟิตแมนฟิตแมนอย่ายุ่งนี่ปล่อยน้ำแข็ง ปล่อยน้ำแข็งสองฝั่งครับแล้วก็เป็นแท่งน้ำแข็งมาจากพื้นแบบนี้เลย
โหเท่เกิน
ยังไม่พอครับนี่ถ้าน้ำแข็งที่ตอนแรกที่ฉันเป็นน้ำแข็งแบบก้อนๆเล็กๆตอนนี้ โยนเข้าไปเต็มๆแล้วกระจายนี่กระจายไปถึงต้นไม้เห็ดด้านหลังเลยโคตรเจ๋งอะ
โอ้โห
ออกไปออกไปอย่ายุ่งกับเพื่อนฉัน ยังไม่พอจำท่าที่ฉันแบบผลักมันได้ไหม
ผมจริงก็ท่าเหมือนเดอะฮักอยู่นะ
นี่ผลักอย่างแรง
โอ้โหอลังการ
กระเด็นมานี่เลยกระเด็นมานี่เลย
อ๋อคือจับมาล็อกแล้วก็ชาร์จปล่อยเอาไว้
จริง แล้วเราก็สามารถตีแบบปกติได้ด้วยนะคะผม
เฮ้ยต่อยได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าตัวเยติฉันมีคำถามอะ
นี่ ว่าไงจ๊ะ
ที่ออกมาจากปากนั่นคือกลิ่นหรือความเย็นน่ะนะลองหยุดเดินแล้วดูดิ
กลิ่นนะ
กินปากไง
น่าจะ
<laughs>
กินปากฉันนี่แหละ
กลิ่นปากนะ
อยู่ในร่างนี้กด
นี่นะ
Q พุ่งได้ไหมกด Q พุ่งได้ไหม
เฮ้ยกด Q ไม่เท่าไหร่นายต้องดูท่านี้ท่า F
อ่า
ปึ๊บจับกระแทก
โอ้
อือหือ
ใส่หน้านี่
โห
หือ
อย่างแรงอะ
นักมวยปั้มนะชัดนะเนี่ย
นี่แล้วมันสามารถดอทเหมือนที่พวกเราทำได้ด้วยวึบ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 เห็นไหมเหมือนคนเลยเป็นร่างคนแบบเป็นร่างเยติยักษ์อะก็สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนคนหมดเลยนะ
ฉันว่าดีอยู่นะ
โอ้ยแล้วมันมีคำรามด้วยอ๋อ คือตี3ที1 2 3และคำรามอีกรอบนึง
เป็น combo
อืม
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ไหนไหนไหนตีตีตีโอ้
คือตีเป็น combo อ่ะ
ใช่เป็นคอมโบที่ฉันบอกเลยว่าผลนี้นะเอาตรงดีเหมือนกันสำหรับแบบแนวแบบพวกเก็บเวลหรือว่า PVP นะเพราะว่ามันเป็นท่างัดค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็โจมตีแบบไม่สามารถดิ้นหลุดได้เลยนะทุกคน work
เออแช่แข็งอู้
มันจะโจมตีหมูไหมเนี่ย
เนี่ยชอบที่สุดคือท่าไอติมโคนยักษ์
ทีมโคนยักษ์
ก็มาดิครับโอ้ยไหนๆก็ไหนๆละ หลวงพี่อีวา
เออว่าไง
เรามาสู้กันหน่อยดีไหมตัวเราน่าจะเท่ากันนะเพราะผลพระเนี่ยขนาดตัวมันไม่ได้ใหญ่เท่ามังกรน่ะถ้าจะให้เยติสู้กับมังกรมันก็กระไรอยู่ใช่ไหม
อ่า
เออ
เฮ้ย เอาละครับตอนนี้โอ้โหตัวใหญ่กว่าหนูอีก ตัวใหญ่กว่าหนูปะเนี่ย
พวกนายต้องการสัญญาณจากฉันอีกไหม
ฮ่าฮ่า
<laughs> ขอสัญญาณไฟหน่อยขอสัญญาณไฟหน่อย
โอเคเหมือนเดิมนะ
เอาละฮะ
สัญญาณ
เห็น
ไฟลาวา
ผมโผล่จากดินนั่นคือเริ่มนะ
ได้ครับผม
พร้อม
อ่า
สัญญาณไฟ
เยติพร้อม
พร้อมครับ
หลวงพี่อะพร้อมไหม
พร้อมแล้ว พร้อมเพน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมาก่อนเลยไอติ
อ
มเม็ดยักษ์
โอ้กระเด็
ื
ไอ
นโอ
ม
ติมเม็ดยักษ์ยังไงยังไง
้ย ยังเจ็บยังเจ็บ
ให้เป็นเม็ด
ยังไงเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน
โอ้โห
มังกรขยำหมอมังกรขย้ำหมอ
ไปไหนอ่ะ
ขย
เฮ้ย
เฮ้ยหลวงพี่จะได้เปรียบเหรอ
ผมหนีก่อนผมหนีก่อนหลวงพี่
เอา
หลวงพี่วะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาอยู่ไหน โกกักโกกักกกจักจุกจักจุกจักจุกจัก
เฮ้ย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 หลวงพี่อย่างเดียวเลยเหรอ
หลวงพี่ต่อยไม่สน
โอ้
<laughs>
พุ่งใส่โอ้
นี่นะ เฮ้ยโหเอาจริงนะเฮ้ยอันนี้หนียากอันนี้หนียากอันนี้หนียาก
เอาเอาไหน
ไอ้หนีอีกแล้วเหรอ
ไป
โอ้
จะหนีอีกแล้ว
เอานี่ไปเฮ้ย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  เราต้องหนีก่อนมันเป็นเยติมันไม่ได้อยู่ในเขตหนาวอ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลวงพี่ยิงมังกรด้วย
เอานี่ไปเอานี่ไป
โอ้โหหลวงพี่กระเด็น
โอ้ย
ของงัดหน่อยของงัด
โอ้ย
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
งัดด้วยนะน้ำแข็ง
โอ้
อุ้ยโคตรเท่อะถ้าเมื่อกี้โคตรเท่
เฮ้ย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 ฉันไม่อยากจะบอกใครหรอกว่าตอนนี้ฉันเหลือเลือดอยู่พันกว่าฉันเหลือเลือดอยู่
อย่าตี
เฮ้ย
พันกว่า
หนีอย่าหนี
ทำไมหลวงเดี๋ยวติดตาย
เอสลูกพี่เอส ออกไป
เดี๋ยวติดตายเหรอ
ย่า โอ้ย โห
มันตลกตรงไหนรู้ป่ะ
ผลใหม่หรือจะชื่อผลเก่า
ย
เยติแบบรูปลักษณ์เขาดูแบบตัวประชิดเข้าบู๊อะไรอันนี้คือแบบยิงหนียิงหนีเป็น carry ใน ROV เลยอะ
ไม่ประเด็นคือรับ damage ไอ้มังกรพี่กิตตั้งแต่ตอนแรกอะคือโอ้โห มันไปตั้งแต่แรกแล้วครับผม
จะบอกว่าตะกิด
มันไม่หลบอ่ะ
แต่
แปลงร่างแล้วก็ใช้พลังของหมัดไงต่อยลอยต่อยหน้า
โคตรโหดอะ
น่าจะเป็นที่แป้งไม่ได้อัพ อันนี้ค่าพลังของผล Blox Fruits เยอะหรือเปล่าเราดูที่ค่าอัพค่า
ก็เยอะอยู่นะ
เท่าไหร่
2,400
อ๋อเมื่อกี้ไปใช้หมัดระยะประชิดมันเลยน่าจะโจมตีแรงกว่าโจะโจะโจะ
เออนายโกงไงนายใช้หมัดไงนายต้องใช้พลังพระอย่างเดียว
ไอ้โกง
เออโกงนะ
อ้าว
แล้วพระต่อยไม่ได้เหรอ
เราไม่รู้ ต่อยไม่ได้
เออ
ห้ามต่อย
พระโกงไอ้พระโกง
ต่อยไม่ได้
เขาก็ต่อยได้นะ
พระโกง
เราพักจากการสู้กับคนนะตอนนี้เราเหลือ quest สุดท้ายนะคะคือการกำจัดบอส elite นะทั้งหมด3ตัวเพื่อไปให้อาจารย์โดโจเนี่ยรับรู้ว่าพวกเราคู่ควรกับการเป็นเผ่ามังกรซึ่งฉันจะใช้ผลเยตินี่แหละจัดการบอสตัวนี้
ใช่บอสมันยืนรอนายอยู่
เอาล่ะดินเร เรามาสู้กัน ว่าไงเพื่อนแกจะต้องรับกรรม โอ้โหกระเด็นไปเลย
กระเด็นไปไหนอะข้างล่างเลย
ไกล
กระเด็นไปนู่นกระเด็นไปนู่น
นี่นี่คนนี้นี่นี่นี่
เอามันเลย
อันนี้กระทืบกระทืบทุบ
แมกมาแมกมา
แมกมาแมน
อุ้ยเขาเป็นผลแมกมาเหรอไม่ใช่แมกมาคือแมกมาพี่โม
เออนึกว่าชาโม่
ใช่ไม่ใช่
แมกมาพี่โม
แม่มัน
เออในบวกเลยมันใกล้ตายแล้วเฮ้ยมัน1 ใน 3แล้วเราหายไป1 ใน 3แล้ว
เอานี่ไปเลยนี่ไปเลยไอ้ดินเร
เฮ้ยเหลือครึ่งหลอดแล้วเพื่อนเฮ้ยแรงอยู่นะ
เจ๊
อยู่นี่อยู่
โอ้
โอ้
นี่โอ
เจ็บ
้
เอาจริงท่าในมันแรงนะเนี่ย้
เอาจริงแล้วตัวนี ฉันรู้สึกว่าง่ายกว่าตัวมังกรนะเพราะว่ามังกรมันค่อนข้างแบบใหญ่แล้วเรามองไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่นะคะ
ใช่
นี่ โอ้ชอบท่าจับที่สุดแล้วอะท่าจับไม่อยากเท่
เอาผมโดนเอา
เออมันจับแล้วมันฟาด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 อ่ะ
ตายแล้วเพื่อน
ใช่โคตรเท่อะ
เฮ้ยมันจะเหลือ
ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยมันจะตายแล้วมัน
โอ้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
จะตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ดินเด้นายอยู่ไหน อยู่ใน
อยู่นี่
อยู่ไหน
นี้อยู่นี
อยู่นี่อยู่จุ๊บแจง
่
เดี๋ยวขีดเดียว
จัดไปขอกระทืบอีกทีละกัน
อยู่
ให้
อยู่ไหน
จุ๊บแจงอยู่
ปิดด้วยท่า
อยู่ไหน
จุ๊บแจง
กระแทกได้ไหม
อยู่ไหนนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่นี่
ข้างหลัง
เรียบร้อยเฮ้ยฉันได้ banana red banana red คืออะไรอ่ะมันเป็น item ใหม่
ผ้าโพกหัวผ้าโพกหัวสีแดง
อ๋อนึกว่ากล้วยแดง
บัน
บานา
คร
ดาน่า
น่าแดง
ับ
อ๋อ
มาได้แล้วก็ใช้เลยละกัน นี่เลยคือผ้าโพกหัวตรงไหนพี่โม
ผ้าคาดปากอ่ะ
ฮะ
มันคือผ้าคาดปาก เฮ้ยสุดเท่เหมือนกันนะ
อ้าว
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้
เท่จัดโอ้ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปส่ง quest ดีกว่า let's go เสร็จเรียบร้อยจ้า ไหนดูซิเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้วน้องแมว ปึ๊บความคืบหน้าเนี่ยเมื่อได้ทั้งหมด3อันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ไฮด้านะจ๊ะ
โอเค
จัดไป
ปราสาทโดโจมาแล้วครับท่านอาจารย์โดโจ ไหนดูซิว่าแกคู่ควรหรือยังสมควรคู่ควรแล้วครับ ไหนดูดิ เรียบร้อยเฮ้ยมังกรตัวน้อยไหนขอดูซิว่าฉันจะสอนอะไรนายอีกได้บ้างโอ้ดูเหมือนว่านายจะไปกำจัด ฮันโตเรียบร้อยแล้วสินะ quest นี้เนี่ย 100% เต็มเอาไปเลย ว้าวฉันได้มาแล้ว
ว้าว
สุดยอด
วันของเราจะกลายเป็นมังกรที่แข็งแรงแล้วเหรอ
นี่เป็นผ้าคาดเอวนะจ๊ะสีม่วงๆแบบนี้เลย
ใช่
โอ้เดี๋ยวเราทำ
สีมาเจนต้ามาก
โอ
มั่ง
เลย้อะ
ใช่โคตรเท่อะก็เดี๋ยวเราต้องรออีก12ชั่วโมงเนาะเพื่อที่จะทำ quest ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเกาะภูเขาไฟกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะจ๊ะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าชอบผลปีศาจผลไหนและอยากให้พี่แป้งนะคะรีวิวผลปีศาจอันไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกใต้นี้เลยและถ้ามีที่ไหนนะคะดีๆนะอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บาย
ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอ้ยครั้งหน้าฉันว่าเราต้องกำจัดไอ้เจ้าปลาฉลามนั้นให้ได้นะถึงแม้ว่าครั้งนี้จะไม่ได้ก็ตาม
เราต้องลุย
โอเค
ถูก
แก้แค้น
เฮ้ยโจทย์เก่ามาแล้วเพื่อน ฉันจะบอกว่าตัวเยติของฉันเนี่ยมันสามารถจะเดินบนน้ำแข็งได้นะทุกคนอาจจะไม่รู้ แต่ฉันรู้
อ๋อ
โอ้ยท่าขายหน้า
ผม
ไอ้มังกร นี่เพื่อน ฉันจะบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเรือ
ฉันสามารถ จะสร้างธารน้ำแข็งให้ทุกคนยืนบนน้ำแข็งของฉันได้นะเพื่อน
ดีมากเลย
สุดยอด อย่าให้มันตีเรา
นี่นะจัดไปโอ้โห เฮ้ยก็บูได้เหมือนกันนะบูได้เหมือนกันนะเดี๋ยวฉันวิ่งล่อไปเองยิงมาเลยยิงมาเลยพี่ไหม
นายอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ขอโทษที
โอ้โหเอาเลย
ยิงเลย
เพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย
ใครตาย
ให้ตายอ่ะ
อุ้ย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 
เอาไม่รู้นึกว่าพี่ไม้ตาย
ยังพี่ไม้เป็นมังกรพี่ไม้
ยังไม่ตายพี่บิน
ยังอยู่ยังอยู่
เป็นมังกร
อยู่พี่บินอยู่
โอ๊ยโอ๊ย
พี่บินอยู่
เฮ้ยมันฆ่าง่ายเลยอะฆ่าง่ายเลยอะถ้าเรายืนบนน้ำแข็งได้อะ
นี่แน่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 
ใช่ไหม
มันจะตายยังจะตายยัง
ตายซะ
นี่นะแกนี่นะแก
ไอ้หลาม
ขอทุ่มสักทีหนึ่งแล้วกันกระแทกหน้าโอ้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 
มันทำเรามาเยอะเพื่อนมันทำเรามาเยอะเราจะแก้แค้น
ตายซะไอ้หลาม
เอามันแก้แค้นมันฟัดมันโอ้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 
นี่แน
ขอ่นี้ออกหน่อยขอนี้ออกหน่อยหุยหุยได้ shark tooth ด้วยได้ shark tooth ด้วย จัดไปจัดไปจัดไป มังกรมังกรพยองเดชมังกรพยองเดชจัดไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปาน้ำแข็งใส่ปาน้ำแข็งใส
ไอ้ มันอยู่ก้อนหินมันอยู่ก้อนหินอยู่ก้อนหิน
่
วู้
ตายแล้วตายแล้ว
เป็นไง ถ้ามาตัวเดียวก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เยติจงเจริญเยติอ้าวเรือล่ม
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
อ้าวกาม
อ๋อเรือโดนตัวเล็ก
อ๋อเรือโดนฉลามกัดลูกฉลามกัดพอดีเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มีใคร drop อะไรได้เปล่าฉันน่าจะได้ฟันปลาฉลามมานะ
มิวแทนทูธครับ
มิวแทนฟูด
อุ้ยมีแทนทูธเลยเหรอ
เทเลอร์ไอด้วยเทเลอร์ไอปลาตาฉลามโอ้ยได้
เฮ้ยฉันก็ได้มาเหมือนกัน
ปลามา
และวัตถุดิบที่เรา drop มาได้จากไอ้เจ้าตัวปลาฉลาม Terror Shark นั่นนะคะเราสามารถเอามาทำเรือได้ใช่ไหมพี่ไม้
ใช่เรือรากหัวใจครับเดี๋ยวเราต้องไปปลดเผ่าวีสี่ในภายหลัง
ใช่แล้วคือนายยืนเฉยๆได้ไหมคือเป็นคนเดียวที่ทำน้ำแข็งได้แล้วฉันยืนแล้วเดินอยู่นั่นน่ะ
<laughs> นายตบเดี๋ยว
เออ
ขึ้นมายืนตรงนั้นซะ
ตบทางพื้นหน่อย
โอเค
นี่ก็ถือว่าพวกเรานะคะปิดจบกันได้อย่างสมบูรณ์นะฆ่าปลาฉลามก็ได้แล้วมายุ่งอะไรตรงนี้เอ้ยแล้วนายจะเอาไฟมาทำให้น้ำแข็งจะมาละลายทำไม
เออยังชั่ว
อยากยืนเฉย
ถือว่าผลเยตินะฉันชอบมากแล้วก็สามารถ support เพื่อนในทะเลได้ด้วยอันนี้คือเจ๋งมากไม่งั้นพวกเธอตายไปนานแล้วเอาจริง
ใช
จริง
เออ่
โอเคงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้
โอ้โห
โอ
เอาล่ะฉันจะไม่ให้ทุกคน
้
รอดฉันจะกลายเป็น ปลาตะเพียนน้ำเหมือนเดิม
<laughs> ดีนะต้นบินได้
ตายซะพวกแกฮ่าฮ่า
มาเปิดวาร์ปให้หน่อย
ไม่ตายเป็นมนุษย์เงือกกันเด
มันเป็นก้อนหินด้วยนะมันก้อนหิน
อยู่บนก้อนหินดีกว่า เป็นอะไรเอ่ยเหรอ
งั้นเราลองคุยก่อนมันเขา
มันบินอะไรเพื่อน
อะไรเอ่ยแอร์ไลน์หรอนายลองตอบไหม
แปลกๆนะ อะไรเอ่ย
เอ้ยอะไรเอ่ยอะไรอะ
มันมีด้วยเหรอ
เอออะไรเอ่ยแอร์ไลน์อะ
โคตรฮา
ไม่ใช่มาร์กแอร์ไลน์เงี้ยเหรอ
Mayday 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 ตอนนี้พวกเราประสบปัญหา Mayday Mayday ต้องการลงจอดฉุกเฉิน Mayday Mayday ได้ยิน
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
ไหม
ฮะ